สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะท่านผู้ชมเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะ กับบรรยากาศสายๆแบบนี้ที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม เราจะมาขอเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ กับการจุดธูปขอนั่นเองนะท่านผู้ชมคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกร ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนาะ นี่คือบรรยากาศรอบๆวัดนะท่านผู้ชมที่วัดบ้านหลักนั่นเองนะท่านผู้ชม แอดมินก็เจ็บหัวเข่าอยู่นะท่านผู้ชมเนาะที่รถล้มวันนั้นเนาะ ก็เดินทางก็วันนี้ก็ขี่รถไม่เร็วนะท่านผู้ชมเพราะว่า ยังเจ็บหัวเข่าอยู่นะท่านผู้ชมยังไม่หายนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือ ศาลของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชมเนาะ แวะผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมมาทำบุญนะท่านผู้ชม จะมาขอโชคขอลาภเนาะกับแม่ตะเคียนทอง กันได้นะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ ในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ แวะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาไหว้แม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม หรือจะมาขอโชคขอลาภกับแม่ก็ได้เนาะ หรือมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม สำหรับคำอธิษฐานนะท่านผู้ชมเนาะอยู่ด้านบนเนาะ ก็ขอได้นะท่านผู้ชมหากสมหวังแล้ว ก็มานะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้อากาศสดใสนะท่านผู้ชมเนาะอากาศ ก็ร้อนนิดนึงนะท่านผู้ชมร้อนแต่เช้ากันเลยทีเดียวเนาะสำหรับในวันนี้นะท่านผู้ชม ท้องฟ้าก็สดใสอยู่นะท่านผู้ชมเนาะมีปุยเมฆขาวๆลอยกันอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือภายในวัดนะท่านผู้ชมวัดบ้านหลักนั่นเองนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะครับว่าวันนี้เราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะกับเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับหากคุณชอบ การถ่ายทำของเราเนาะหรือตัวเลขของเรานะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับว่า ตัวเลขจะเป็นตัวอะไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชม เราดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขเนาะ ตัวเลขเป็นเลข9นะท่านผู้ชมสำหรับตัวแรกเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่2ตัวที่3ไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ ด้านบนเป็นเลข9นะครับตัวที่2ก็เป็นเลข9เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3เนาะ ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับเราอยู่ที่ วัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม โบสถ์วัดบ้านหลักก็สวยนะท่านผู้ชมเนาะเห็นไหม สวยนะท่านผู้ชม ตัวโบสถ์ที่นี่มีความสวยงามนะท่านผู้ชมเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะให้หวยถูกมาหลายงวดแล้ว ที่นี่นะท่านผู้ชมจะมารอลุ้นนะท่านผู้ชมเนาะตัวที่3จะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม มารอลุ้นตัวที่3นะครับท่านผู้ชมจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ จะมารอลุ้นด้วยกันนะท่านผู้ชมตัวเลขตัวที่3นะครับ จะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะมารอลุ้นด้วยกันนะครับตัวที่3กำลังจะออกมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกัน ตัวเลขออกมาครบทั้ง3ตัวแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ9 9 7นะท่านผู้ชมเนาะ9 9 9 7 7 9นะท่านผู้ชมเนาะ9 9 9 7 7 9นะท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับตัวเลขสวยๆจากทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ3ตัวตรงๆนะครับสำหรับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม2564 9 9 7นะท่านผู้ชมเนาะ9 9 9 7 7 9นะท่านผู้ชม9กับ6ตัวเดียวกันนะครับอย่าลืมซื้อ6 7 7 6ไปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า9กับ7ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ9 9 7 9 7 7 9หรือจะเป็น6 7 7 6ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ